ดูการเขียนคำสั่ง move move digit นะครับ จาก channel ต้นทาง ควบคุมโดย control control word ไปยังปลายทาง ดูตรงนี้นะครับ ตรง control word ตัวนี้สำคัญนะครับ ต้องทำความเข้าใจ เราจะป้อนเป็นเลขฐาน สิบหก จำนวน สี่ หลัก ดูตัวขวามือสุดครับ ตัวเลขตัวเลข สอง ตัวทางด้านขวามือนะครับ ก็คือ หนึ่ง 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 ตัวขวาสุดก็คือ digit ที่เริ่มคัดลอกนะครับ นั่นก็คือ digit ที่หนึ่งนะครับ เริ่มคัดลอกใน digit ที่หนึ่ง ในหนึ่ง digit ก็จะมี สี่ บิต นั่นหมายความว่าจะเริ่มคัดลอกข้อมูลใน digit ที่หนึ่ง มันจะเริ่ม digit การนับ digit จะเริ่ม digit ที่ศูนย์ digit ที่ศูนย์ก็คือบิตที่ศูนย์ถึงบิตที่สามนะครับ digit ที่สี่อ่าโทษที digit ที่หนึ่งก็คือบิตที่สี่ถึงเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มคัดลอกข้อมูลตั้งแต่ หนึ่งร้อยจุดศูนย์สี่ เป็นต้นไปนะครับ แล้วตัวเลขตัวที่สองนะครับนับจากนับจากขวามาซ้าย ถ้าเลขหนึ่งก็คือจำนวนสอง digit สอง digit ก็คือแปดบิต นั่นหมายความว่าจะเริ่มคัดลอกข้อมูลตั้งแต่บิตที่ สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้หนึ่งนะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ digit ที่สี่ถึง digit ที่สิบเอ็ดนะครับ ข้อมูลต้นทาง digit ที่หนึ่งร้อยสี่ถึง หนึ่งร้อยจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ จะถูกคัดลอกข้อมูลไปไว้ใน Channel หนึ่งร้อยสาม Channel หนึ่งร้อยสาม เริ่มต้น digit ที่เท่าไหร่ ก็จะมีตัวเลขสองตัว เลขสองก็คือ digit ที่สอง ถ้าไม่เข้าใจ คลิกขวาดู instruction help ตัวนี้ ตัวนี้สำคัญนะครับ นะครับ เลขขวามือสุดเนี่ยก็คือมีเลขศูนย์ได้แค่เลขศูนย์ถึงเลขสาม เพราะอะไร เพราะ digit ที่ศูนย์นะครับ digit ที่ศูนย์ก็คือบิตที่ศูนย์ถึงสาม digit ที่หนึ่ง สี่ถึงเจ็ด digit ที่สอง แปดถึงสิบเอ็ด digit ที่สาม สิบสองถึงสิบห้า นะครับ ตัวเลขตัวที่สองถัดมานะครับ จากขวามาซ้ายนะครับ ก็มีศูนย์ถึงสาม ถ้าศูนย์คือหนึ่ง digit หนึ่งคือสอง digit สองคือสาม digit สามคือสี่ digit ต้องเข้าใจกันว่าหนึ่ง digit ก็คือมีสี่หลักสี่บิตนะครับ แล้วตัวเลขตัวที่สามก็จะเป็น digit เริ่มต้นของปลายทาง สี่ไม่ไม่ได้ใช้ต้องเป็นศูนย์ไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง จำเลขนี้ไว้นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ร้อยไปร้อยสาม ทดสอบการทำงานเลยครับ หนึ่งร้อยไปร้อยหนึ่ง อ่า หนึ่งร้อยไปร้อยสาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ดูใน เปิดใน Memory นะครับ ดูมอนิเตอร์ดู ดูเป็นเลขฐานสองนะครับ เริ่มต้น Channel หนึ่งร้อย ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ตัวแรกก็คือ เริ่มต้น digit ที่หนึ่งของ Channel หนึ่งร้อย เริ่มต้น digit ที่หนึ่ง อันนี้คือ digit ที่ศูนย์ digit ที่หนึ่งก็คือนี่ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือ digit ที่หนึ่ง เริ่มต้นคัดลอกข้อมูลใน digit ที่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งตัวต่อมา หนึ่งตัวต่อมาก็คือสอง digit นั่นหมายความว่าเริ่มต้นตั้งแต่ digit ที่หนึ่ง จำนวนสอง digit ก็ตรงนี้ จะเป็นการคัดลอกข้อมูล ใน บิตที่หนึ่งร้อยสี่ไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ด นอกนั้นจะไม่มีการคัดลอก ไปไว้ใน channel หนึ่งร้อยสาม ก็ทดลองดูครับ ตั้งแต่ศูนย์สี่เนี่ย ร้อยจุดศูนย์สี่ ผมเปลี่ยนข้อมูลเป็นหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อง่ายต่อความเข้าใจ อ่า เห็นไหมครับ ร้อยศูนย์สี่ถึงร้อยหนึ่งหนึ่งนะครับ เริ่มต้น เริ่มต้น digit ที่หนึ่ง ทั้งหมดสอง digit นะครับ ไป channel ร้อยสาม channel ร้อยสาม ก็คือไปเริ่มต้นใน digit ที่สอง digit ที่ศูนย์ digit ที่หนึ่ง อันนี้คือ digit ที่สองนะครับ digit ที่สองกับ digit ที่สาม เริ่มต้นใน digit ที่สอง แต่วางมาสอง digit เพราะว่าข้อมูลต้นทางมันสอง digit <coughs> เห็นไหมครับ ผมลองป้อนที่ศูนย์นะครับ ป้อนอันนี้ให้เป็นหนึ่ง ข้อมูลตรงส่วนนี้จะไม่ถูกคัดลอกไป เพราะเรากำหนดใน Control Bit ไว้ว่า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเริ่มต้นคัดลอกข้อมูลใน digit ที่หนึ่ง ก็คือตั้งแต่ตรงนี้ ไปจำนวนสอง digit ก็คือตรงนี้นะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ถ้า ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ก็จะเป็นการคัดลอกข้อมูลทั้งหมดสาม digit นี่นะครับ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง หนึ่ง ตัวขวาสุดก็คือ digit ที่หนึ่ง เราต้องทำความเข้าใจก่อน digit ที่ศูนย์ digit ที่หนึ่ง digit ที่สอง digit ที่สาม นะครับ คัดลอกข้อมูลตั้งแต่ digit ที่หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งตัวต่อมาก็คือสอง digit ถ้าเป็นเลขศูนย์ก็คือหนึ่ง digit เลขหนึ่งคือสอง digit เลขสองคือสาม เลขสามคือสี่นะครับสี่ digit แล้วก็ สอง สอง ตัวต่อมา สอง ก็คือ digit ปลายทางครับ เอาไปวาง digit ที่เท่าไหร่ ก็ตั้งแต่ digit ที่ สอง เป็นต้นไปนะครับ นี่คือรูปแบบของคำสั่ง move digit ที่สามารถกำหนดว่าจะ move ไปได้กี่ digit แล้ว move ตั้งแต่ digit ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ ไป ไปปลายทาง digit เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ลองเขียนโปรแกรมดู แล้วก็สร้างความเข้าใจเป็นของตัวเอง จะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น